ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
มิวศรี family
มิวศรี family ค่ะ วันนี้มิวกับน้องฟิวจะพาทุกคนมากินส้มตำนะคะ ไม่ลีลาค่ะ ไม่รีรอค่ะ หิวข้าวค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะตำบักหุ่งพี่น้องค่ะตำเองนะคะ ไปซื้ออยู่ร้านค้ามาแต่ว่าไปตำเอง มีอีกระปูด้วย นี่แบบเผ็ดเด้เผ็ดกว่าเมื่อวาน เผ็ดกว่าเมื่อวานอีกกินข้าวเช้าตอนสิบเอ็ดโมงตีบเขาบ่มีหมองว่าง <laughs> อุ้มไว้เอา มีปิ้งไก่ด้วยนะจ๊ะตะมุงจับบ่จะบอกเผ็ดแมงวันเว้ยแซ่บค่ะ ง่วนแม่ฟุ้งบินตำ <laughs> เสียงนกเสียงไก่ตามภาษาค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านนอกนะคะได้ยินเสียงนกบ่พี่น้องมีหน่อไม้ต้มด้วย เนี่ยนาแคทเพิ่นต้มไว้ทั้งวันตำบ่ใส่ใส่มันจะเก็บเอาเขาอยู่อะมีหัวหอยด้วยนะ นี่บ่หอยสลีบ่หอยปัง
แบบเผ็ดเลย
ไปบ่
อืม
เข้มพร้อมเข้มบ่
อืม เผ็ด
ใส่พริกสามสิบเม็ด <laughs> เรื่อยเรื่อยๆว่ะคลิปนี้แบบเรียวๆนะคะ จะไม่ตัด
เผ็ดแห้งนั่นมันเอื่อยเพิ่นกินเผ็ดครับ
วันนี้มาจีมหน้าสดนะคะทุกคนโปรแดงหนาโบแดงอีกแล้ววันนี้ ฝูงบินตามหลายๆ ข้าวเหนียวมันนี่เป็นนี่มันสิมามาตอบอ่ะ หล่อไหม แล้วหมู อืมมีปลาทูด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ มีปลาทูด้วยมากินน้ำกันด้วยล่ะถ่ายคลิปเลย ลูกว่าอันนั้นแค่เราแต่งแต่ปลาเขาอะไรอยู่ ตำหมักแตง ปลาทูกับอันแกงหน่อไม้ อืมไก่ มือหน้าจะไปกินอยู่หน้า อู้เผ็ดอีหลีล่ะ
เผ็ดแต่เก็บอาการก่อน
อืม ให้กินหน่อไม้ปะ บีปลาทูให้กินแหน่โอเค อืม ปูมีใครปะอืม นี่ล่ะเขาว่า อย่าเทิงกินเทิงเว้าเขามันสิเหี่ยปากแม่นอีหลี มีแบบนี้มันบ่เห็นใครมันบ่พี่น้อง เอาข้าวเหนียวจ้ำไป แบบนี้ แล้วก็กินอืมปูดองมันแบบแซ่บ ไข่เต็มท้องเลย แต่เราบ่มานั่งอยู่นี่ไก่มันก็บ่ฮ้องเดะ
ทักทาย
อยู่ห้องห้องเฮือนหลังพุ่น ปลาทูจ้า อืมอยู่บ้านโน่นน่ะ น้องฟิวบ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าหยังเกาะ
โควิด คันผู้ปกครองเด็กน้อยติดโควิด
อยู่อำเภอเลิงนะคะ เห็นบ่เราอยู่อำเภอเลิงบ่
แม่นแม่น
โรงเรียนก็เลยได้ปิดนะคะน้องฟิวก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยได้มาถ่ายคลิปกับเอื้อย
ได้ยินข่าวมาว่า
เพราะเขาสั่งโรงเรียนปิดเรียนบ่
แม่น บ่รู้ว่าอีหลีบ่แต่ว่าก็สั่งปิดอะ
ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
อืม เผ็ดแบบสุดยอด
สีคือจังบ่เผ็ดนะ
พริกแห้งเนาะ
อืมเค็ม <laughs> หน่อไม้ต้มยายแคท อันเฮ็ดอิหยังก็ต้องใส่น้ำตาลนะคะรุ่นนี้
เฮือนนี้มักกินน้ำตาล
สูตรนี้ ต้มหน่อไม้เชื่อม ฟูมินตับไหลอีหลีพี่น้อง
น้ำฝน
จักมันจะใส่ เอาวันมามาตอมเขาเด้มันก็ตอมอ้อมๆเอวฮะ เอากินข้าวเนี่ย
เผ็ด จำน้ำ
กินเบิร์ดรีบนี่สิพาน้องไปฟัง <laughs> ฟังแตกตายโอ๊ย เขาฟ้องอีกละ โอ้หนาสด อัน เอฟ ซี หลายคนมาถามว่า น้องมิวใช้ครีมอะไรทำไมหน้าใสจังวะครับ พี่เห็นหน้าสดเข้ากล้องตลอดเลยครับ ย้อนไปดู คลิปที่มิวแต่งหน้านะคะ นั่นแหละมิวใส่หยังบอกไปทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้เบคคือบริทางอย่าง
เผ็ด
อิ่มบ่
อืม
อิ่มแล้วบ่
อืม
ก็เผ็ดเนาะ
มากเลย
ยำบ่เป็นตาแสบเด้อพี่น้องแต่ว่ามันแสบอยู่ หนูไปเปลี่ยนยางฟันมาแล้วหมออั่น เรายกแขวอะนะ แล้วครั้งนึงมันยำบ่ได้ก็เลยยำเป็นเลียๆเลยยำแบบ จั่งซี้ แต่ว่าปลาทูก็แซ่บเอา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 บ๊ายบาย เผ็ด ว่าสิลงมาบ้านหาเห็ด พี่น้องคะ ไปหา แดดออก ฝนบ่ตก <laughs> เห็ดก็เลยบ่เกิด
เผ็ดแห้ง
สี่สิบบาทแล้วมันแบบไร
ลิ้นแดงเบิดละ เป็นไร เออ
<laughs> กินน้อยเข้าไปแห้งเผ็ดบ่
อืม
เพิ่นจักฝานหน่อไม้แนวใด ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน
ขึ้นหูแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเพชรไปนำบ่เดี๋ยวนี้
อืม <laughs> มันเบ็ดบ่ได้เนาะ
เขาเห็นก็บ่แซ่บเลย
เผ็ดคัก
เพื่อจนขี้มูกหยา แบบ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปกินก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ปากโปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มิวศรีกับน้องฟิวจะขอลาทุกคนไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ